อืม ค่ะสวัสดีค่ะกลับมาเจอน้องอู๋อีกครั้งนะคะตอนนี้เราก็จะมา ให้น้องอู๋เล่าเรื่องเนาะว่าตอนที่เรียนที่สกอตแลนด์เนี่ยมันต่างจากเรียนที่แฮโร่ไหมเพราะจริงๆแล้วก็ภาษาไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะเพราะเราก็เรียนภาษาใช้ภาษาอังกฤษตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่ามันมีอะไรที่แปลกแตกต่างไปไหมจากการอยู่ที่ไทยนะคะก็เริ่มจากที่เราเรียนจบปุ๊บจากแฮโร่มีเวลาประมาณ2-3
ครับ
เดือน2 เดือนเนาะแล้วก็ต้องย้ายไปที่นู่นแล้วตรงช่วงเวลานี้เนี่ยค่ะ2
ครับ
เดือนนี้เราเตรียมตัว หาที่พักหาวีซ่าอะไรนี่เสร็จไปนานแล้วใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ครับก็คือ ที่จริง ช่วงเวลา2-3 เดือนเนี่ยครับคือช่วงเวลาที่เตรียมวีซ่าแล้วก็เตรียมหาที่พักเพราะว่า เราต้องรอ CAS number CAS number ก็คือเป็นเหมือนรหัสจากมหาลัยที่เขาจะให้เรามาเพื่อเข้า database ของมหาลัยเพื่อเข้าเว็บดูวิชาที่เราจะเลือก เลือกที่พักแล้วก็เพื่อที่ได้จดหมายยืนยันจากมหาลัยเพื่อเอาไปยื่นทำวีซ่าถ้าเกิดเราไม่ได้
อืม
CAS number ตรงเนี้ยวีซ่าเราไม่สามารถทำได้แต่เนื่องจาก
อืม
เพราะมีคน สมัครวีซ่าเป็นจำนวนมากแล้วก็ต้องเข้าคิวอ่ะ
อืม อืม
ผมก็จองล่วงหน้าไปก่อน
อืม
เผื่อ CAS number มาพอดีเพราะว่ากลัวเดี๋ยวบินไม่ทัน
อืม
Freshers Week Freshers Week ก็เป็นเหมือน interaction week สำหรับเด็กที่เข้ามาใหม่ครับ
ก็คือเป็นสัปดาห์ที่ผู้คนควรจะเข้าร่วมและรู้จักเพื่อนใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อืม ซึ่งแสดงโอเควีซ่าผ่านไปเรื่องที่พักอันนี้ที่พักนี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ที่พักที่นี้มันจะมีที่ Edinburgh จะมีที่พักของมหาลัยครับ
อืม
แล้วก็จะมีพวก student accommodation ซึ่ง เป็นบริษัทแยกออกมาแต่เขาก็จะ co กับมหาลัยที่ให้เด็กนักเรียน
อืม
Edinburgh อยู่
อืมก็คือเป็นหอนักเรียนเนาะ
แล้ว ใช่ครับแล้ว คือผมโชคดีที่มีรุ่นพี่แฮโร่เขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้วก
อืม
็เลยให้เขาแนะนำว่าเขาอยู่ที่ไหนบ้างก็เลยไปอยู่ที่เดียวกับเขา
อืมอืมแล้วห้องพักลักษณะเป็นยังไงคะเหมือนกับเป็นห้องห้องเดียวแล้วมีของตัวเองห้องครัวห้องน้ำเองหมดหรือว่ามีการใช้บางส่วนเป็น common room คือแชร์ห้องครัวแชร์ห้องน้ำ
คือเขาจะมีให้เลือกครับเขาจะมีให้เลือกว่า <clears throat> อยากอยู่แบบเป็น ห้องคนเดียวเลยมี
อืม
<clears throat> เป็นสตูดิโอมี
อืม
ห้องครัวห้องน้ำทุกอย่างในตัวอยู่คนเดียวแล้วก็จะมีแชร์แบบว่าเป็น
อืม
share kitchen แต่ว่าจะเป็น ensuite ก็คือมีห้องนอนและห้องน้ำในตัว
อืมอืมอืม
ส่วนอูอยู่แบบสตูดิโอครับอยู่คนเดียว
อืมก็อยู่คนเดียวเลยอืมอืมก็อยู่ในหอนักเรียนนี่ตลอด3 ปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็ปีนี้นี่ก็เหมือนได้ยินว่าย้ายออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ปีนี้ย้ายออกมาไปอยู่อพาร์ตเมนต์ติดมหาลัยครับเพราะว่า
อืม
พอดีเป็นคนชอบทำอาหารก็เลยอยู่สตูดิโอแล้ว มัน
อืม
ห้องครัวมันพอทำอาหารไทยกลิ่นมันค่อนข้างแรง
อืม
ก็เลย
<laughs> สงสารดูสงสารคนเพื่อนบ้านเนาะอะไรอย่างนี้ไหม
ที่กลิ่นไม่ได้เข้าห้องเพื่อนบ้านหรอกครับกลิ่นมันเข้าห้องผมเองเนี่ยนะฮะ
หรออ๋อ อ๋อโอเคอ๋อมันจะตลบอบอวนไปนิดนึงอืม
ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ห้องที่ห้องครัวแยกกับห้องนอนนิดนึง
อืม อืมอืมอะไรกันนี่นี่ดูเป็นหนุ่มอย่างนี้นี่คือทำอาหารอร่อยชอบทำด้วย
ที่จริงก็เพิ่งเป็นตอนไปนี่แหละครับเพราะว่าต้องดูแลตัวเองต้องช่วยเหลือตัวเองก็
<laughs>
ดู YouTube ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ อ๋อโอเคคือตอนอยู่ในไทยก็คือไม่ต้องยุ่งกับเรื่องห้องครัวห้องอะไรพวกนี้เนาะอืม
ครับ ก็ฝึก2อาทิตย์ก่อนไปครับเรื่องซักผ้าเรื่อง
อืม
ถูบ้านทำอาหารอย่างเงี้ยครับ
<laughs> น่ารักมากดีค่ะเป็น skill ที่ควรจะมีนะคะสำหรับเป็นพ่อบ้านในอนาคต <laughs> โอเคถ้างั้นแทนเรื่องอยู่เรื่องกินนี่ไม่มีปัญหาเนาะก็ดูแลตัวเองได้แต่ก็มีการปรับตัวบ้างถึงแม้ว่าจะเป็นถึงแม้ภาษาไม่ได้แตกต่างจากเดิมแต่ว่าก็คือมีการปรับตัวการใช้ชีวิตประจำวันเยอะมากขึ้นเนาะ
ครับ ครับ
อืมแล้วก็อันนี้แสดงว่าถ้าเกิดเรียนจบจากเรียนนานาชาติปุ๊บเนี่ยคือไปเรียนต่อที่นู่นนี่ไม่ได้มีปัญหาในแง่ที่ว่าจะไม่เข้าใจภาษาเลยในเวลาเรียนอันนี้ไม่ค่อยมี
เรื่องภาษาไม่มีปัญหาครับแต่เรื่องtime management นะครับ
อืม
เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า อยู่ Harrow ครับครูเขาจะค่อนข้างป้อนข้อมูล
อืมคือเรารับอย่างเดียว
บอกว่าเราต้องควรจะติวอะไร
อืม
อะไรสำคัญ
อืมอืม
อะไรไม่สำคัญแล้วก็การบ้านมีอะไรบ้าง
อืมอืม
แล้วก็ เวลาสอบเขาก็จะให้การบ้านมาที่มันตรงกับข้อสอบ
โอเค
แต่ว่าพออยู่ที่นู่นนะครับ ทุกอย่างจะ ค่อนข้างเร็ว
อืม
สมมุติอะไรที่เราเรียนตั้งแต่เรียน12 13 econ เขา cover ภายใน2อาทิตย์
อืม
แล้วก็ช่วงปี1ปี2ปี3นะฮะ ช่วงปี1ปี2แล้วที่ปี3ให้บางวิชาก็คือเขาจะมี tutorial ก็คือหลังจาก lecture เขาจะให้การบ้านมาทำ
อืม อืม
ให้การบ้านมาทำแล้วก็เข้าห้องเรียน
อืม
ทำการบ้านไปส่งครูแล้วก็ตรวจคำตอบในห้อง
อืม
ซึ่งตรงนี้ดีตรงที่ว่าเราสามารถถามครูที่เป็นติวเตอร์เราได้ว่า
อืม
เราไม่เข้าใจอะไรยังไงแล้วเขาก็จะอธิบายคำตอบ
อืม อืมอืม
แต่ว่าหลังจากช่วงปี3บางวิชาแล้วก็ช่วงปี4อะครับ จะไม่ค่อยมี tutorial จะมีแต่
อืม
lecture contact hours น้อยมาก
อืม
ส่วนตอนนี้ครับปี4 semester 1เรียน มีแค่2 lecture ต่ออาทิตย์เองนะครับ
อืมคือน้อยมากที่
ก็คือประมาณ 4ชั่วโมงต่ออาทิตย์ contact hours
แล้วที่เหลือคือเขาให้ไปทำเหมือนไปหาข้อมูลเตรียมทำ
ที่เหลือก็
presentation
จะมีพวก group work ค่อนข้างเยอะมี group work แล้วมีโปรเจกต์ส่วนตัวด้วยซึ่ง
อืม อืม
เขาจะ อันนี้เขาจะให้เราบริหารเวลาเองเขาก็จะบอกว่า deadline ตอนเดือนนี้เดือนนี้เวลานี้แล้วเราก็จะเริ่ม เมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าเราก็แค่ต้องส่งให้ทัน
อืม
deadline
อืมอืมอืมถ้าอย่างนี้พอถามเรื่องการเรียนบ้างแสดงว่านอกจากการเรียนที่แตกต่างจากที่แฮโร่แล้วก็คือก็มีการต้องทำอะไรเองเป็น active มากขึ้น proactive มากขึ้นในการหาข้อมูลแล้วก็ไปคุยกับอาจารย์อะไรอย่างนี้ทีนี้นอกแล้วเรื่องในการเรียนอันนี้ห้องเรียน
ครับ
classroom ใหญ่ไหมคะแล้วก็เหมือนเพื่อนร่วมเรียนนี่เป็นคนชาติไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Edinburgh จะค่อนข้าง diversify มาก คน Asian จะเยอะ
อืม
ตอนแรกแปลกใจเหมือนกัน
อืม
expect ว่าฝรั่งกับคนสกอตแลนด์จะเยอะแต่ถ้าเกิดเจอคนสกอตแลนด์คนหนึ่งในคอร์สนี่รู้สึกแรงมากๆใช่ครับ
อืม <laughs> หายากใช่ไหมอืม
econ นี่จะเต็มไปด้วยคนจีน คนฮ่องกง คนเกาหลี
อืมอืมอืม
แต่ว่า เอออูเป็นคนไทยคนเดียวในคอร์ส
อ้าวเหรออีกแล้วเหรอโอเคค่ะอืมอืม
ใช่ครับ ก็จะมีเพื่อนฝรั่งเยอะฮะเพื่อนเพื่อนมาจากรัสเซียอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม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 
แล้วก็ ในเลคเชอร์ก็ econ น่าจะมีประมาณ 200-300 คนมั้ง
โอ้โหคลาสใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับแต่ว่า เขาจะมี elective ให้เลือก
วิชาตามแต่ที่เราอยากจะเรียนเนาะ
ใช่ครับ แต่ว่าทีเนี้ยอูไม่ได้เรียน econ อย่างเดียวก็เลยมี finance เพิ่มเข้ามาด้วย
อื ม อืม
finance ก็จะมี mixture แบบบางคนก็จะเรียน accounting finance
อืม
บางคนเรียน business finance econ finance คือ
อื มอืม
เด็กที่เรียน finance ก็จะมารวมกันอีกห้องหนึ่ง
อืมอืม
แล้วทุกอาทิตย์ที่มีที่บอกมี tutorial อะครับ
ค่ะ
tutorial ก็ห้องหนึ่งก็จะประมาณ10 15คนครับ
อืม
15 12 15คนก็คือหลังจากเลคเชอร์แรกเขาก็จะให้เรามา
อืม
sign up ว่าอยากอยู่
อืม
tutorial กลุ่มไหนปกติ tutorial จะมีนี่จะมีประมาณ10กลุ่ม
อืม อืมอืมโอเคเลย
10กลุ่มเราก็ต้องเลือกก็หลังจากเลคเชอร์แรกเราก็ต้อง แข่งแบบแย่งกันเลือกเวลาที่เราอยากได้อะไรเงี้ยครับ
เหรอคะ อ๋อโอเค
หลังจากก็ทุกคนก็จะเตรียมมือถือขึ้นมาพร้อมหลังเลคเชอร์แล้วก็รีบ
อ๋อ
รีบดูว่า
กดเลยจะเอาอันไหน
เปิดเมื่อไหร่ก็รีบแย่งเอาเวลาที่ดีเพราะว่า
อืม อืม
บางคนก็ไม่อยาก ตื่น8 โมงครึ่ง9 โมงบางคนก็อยากทำตอนเย็นแล้วแต่
อืมอยากอ๋อโอเคก็คือมีการ first come first serve นะใครเร็วใครได้เนาะไม่ได้มีการแบบล็อกอะไรไว้
ใช่ครับ ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้เท่าที่เพราะอู๋ไม่เคยเรียนปอตรีในไทยเนาะแต่อู๋ก็มีเพื่อนที่เรียนจุฬาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้เราได้มีคุยกันไหมคะว่าวิธีการเรียนปอระดับปริญญาตรีเหมือนกันเนี่ยลักษณะการเรียนการสอนมันแตกต่างกันไหมกับมหาลัยไทยกับมหาลัยที่ edinburgh อย่างเงี้ยค่ะ
คุยครับคุยมีเพื่อนเรียนจุฬาที่เขาเรียน econ เหมือนกันเขาบอกว่า contact hours ค่อนข้างเยอะก็คือมีคลาสตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นบางทีแบบทุ่มสองทุ่ม
อืม อืม ก็ยังมีเรียนกันอยู่
ก็ยังมีเรียนเยอะมากแล้วก็มีคลาสแบบส่งการบ้าน
อืม
นู่นนี่แต่ว่า รู้สึกว่า Edinburgh ครับเขาจะ แตกต่างตรงที่ว่า contact hours น้อยมาก
อืม
เขาจะให้เราเป็น independent study เป็นส่วนมากคือ อาจจะมี tutorial อาทิตย์ละชั่วโมง
อืม
ใช่ไหมครับบางทีก็ชั่วโมงคือบางทีก็เวลามันน้อยมากไม่สามารถ cover การบ้านทั้งหมดได้บางทีก็ต้อง
อืม
เข้าไปหาครูต้องไปคุยกับครูแบบจะมี
อืม
office hour ที่เขาบอกว่าเราสามารถเข้าไปได้อาจจะเป็นวันจันทร์กับวันพุธช่วงเวลานี้ถึงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ต้องอีเมลไปบอกครูแล้วก็นัดเวลาเขาครับ
อืม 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 อืมอืมก็คือเมื่อไหร่ที่เราไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือไม่ได้มีเวลาเจออาจารย์เยอะเท่าที่ประเทศไทยเนาะที่นู่นจะมีเวลาค่อนข้างน้อยเขาจะมีเวลาชัดเลยว่าอาจารย์ท่านนี้นะจะว่างให้นักเรียนเข้ามาถามได้เฉพาะช่วงวันจันทร์และวันพุธเฉพาะช่วงเช้าอะไรอย่างนี้เราต้องส่งอีเมลไปบอกอาจารย์ว่าผมอยากคุ้นคุณนี่เรื่องอะไรอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับ ครับ
อืมโอเคก็ถือว่าคือถ้าเกิดอย่างนี้ในแง่ของแล้วก็การเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเหมือนเวลาในห้องมี interactive เยอะไหมคะเหมือนนักเรียนจะกล้าพูดกล้าถามอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าจะเข้าเป็นเลคเชอร์อย่างเดียวระดับปริญญาตรี
ในเลคเชอร์เขาจะชอบตรงที่ว่าเขา <coughs> open to discussion มากๆเรามีอะไรที่เราไม่เข้าใจแล้วมีอะไรที่เราไม่เห็นด้วยเราสามารถยกมือ
อืม อืม
เถียงเขาในเลคเชอร์ได้เลย
อืมอืม
สามารถ ถามเขาอะไรสงสัยได้เลย
อืมอืม
แล้วก็ ใน tutorial ก็สามารถถามแล้วเขาก็จะ encourage ให้ discuss กันอย่างบางวิชา
อืม
บางคอร์สเขา10 นาทีแรกของ tutorial เขากจะบอกว่าก่อนที่ครูจะเฉลยเขาก็จะให้จับกลุ่มกันสักสี่ห้าคนเพื่อมานั่ง
อืม็ อืม
discuss ก่อนว่าคำตอบเราเหมือนกันไหม
อื
ถ้าเกิดไม่เหมือนกันเป็นเพราะอะไรแล้วก็ช่วยช่วยกันคิดก่อนหลายๆคนว่าคำตอบคืออะไรก่อนที่เขาจะเฉลย
ม อื ม อืม อ๋อโอเคแล้วโดยส่วนใหญ่แล้วคำตอบที่เราคิดกันนี่มันตรงที่ครูเฉลยไหมคะในแง่ที่ว่ามาเจอกันเจอกัน
บางทีก็ตรงบ้างบางทีก็ไม่ตรงบ้างบางทีก็ challenge ครูไปว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะแต่เงี้ยครูเขาก็บอกว่า
อ๋อ
บางงานก็ subjective บางงานก็อาจจะมีสองคำตอบอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมโอเคแล้วตอนเวลาที่จับกลุ่มกันอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งที่บอกว่าหนักจับมาสี่ห้าคนแล้วคำตอบมันเหมือนส่วนใหญ่เหมือนกันหรือว่าจริงๆมันคนละเรื่องเลยค่ะเวลาจับกลุ่มมาดูกัน
ครับ บางทีก็เหมือนครับแต่ว่าทีเนี้ย econ มันจะ ส่วนมากจะมีคำตอบเดียวเพราะว่า
อืม
ส่วนมากเขาจะให้เรา prove เป็น math มาก่อน
อ๋อเป็นแบบมาก่อนอืม
ถ้าหลังจาก prove มา math เสร็จนะครับ คือเลขมันก็จะต้องมีคำตอบเดียวอยู่แล้ว
อืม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 
แต่ว่า วิธีการ interpret อาจจะไม่ตรงกันเป๊ะแต่ว่าถ้าเกิด
มันจะ อ่าอ่าโอเค
intuition มันตรงแล้วเราสามารถ explain ได้เขาก็ให้แต้มเรา
อืม อ๋อโอเคเข้าใจค่ะก็ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าการเรียนเนี่ยก็จะค่อนข้างเรียกว่ามีการคุยกันเยอะนิดนึงในแง่ของการ discuss แล้วก็มีการ
เยอะครับ
challenge อาจารย์เยอะว่าที่อาจารย์คิดไม่ถูกนะหรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณนั้น
แต่ส่วนมากเขาก็น่าจะถูก
เขาก็ถูก <laughs> โอเคเขาก็น่าจะถูก
<laughs>
โอเคค่ะก็เดี๋ยวยังไงนี่จบ part 2ในแง่ของการเรียนที่ Edinburgh นะคะแล้วเดี๋ยวยังไง part 3ลองมาฟังต่อเขาน้องอู๋เขามีอะไรอยากจะแชร์บ้างหรือความแตกต่างอะไรในการเรียนในประเทศไทยการเรียนในเมืองนอกเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ